เอามาดูกันอีกคลิปครับ รอบนี้ขึ้นชั้นที่ 2 ครับ รถไถเลย รถไถเลย บ่เบิ่งฮอดคนดิ รถไถเลย รถไถเลย ครับ บัดนี้มาบ่ฮอดเด้บัดนี้ เท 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 โอ้ย พอ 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 โอ้โห ไม่เสียวอะไรนะครับ เสียวเฟืองข้าง เพลาข้างขาดครับ นี่ครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็ม ดั้มซิ่งครับ ขึ้นชั้นที่ 2 แล้วครับ อยู่กับทีมงานขุนแผนทีมครับ โอ้ ทีมงานขุนแผนทีมเนาะ <laughs> คนถ่ายคลิปรู้สึกว่าเป็นหยังก่อนวะ รอดูบั้งไฟล้านครับ <laughs> เสี่ยตุงตีนผีครับ มาแล้วครับ บั้งไฟล้านของเรา เขตสารคามเขาเรียกว่าเสี่ยตุงตีนผีครับ เลย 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 ซี้เป้ามัน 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 หยับไปซี้เป้าเลย บ่ต้องย้าน หยับไปเลย ไปยืน เดี๋ยวมันก็เข้าไปเอง พบกับบั้งไฟล้านของเราครับ โอ้อันตรายครับ อันตรายแบบนี้ แบบนี้อันตรายครับ อย่ามาอีกอย่ามาอีก พอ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 โอ้ไกลไกลถอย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  ถอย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 เอาไหมเอาไหม ดันดันเลย ดันเลย
ไม่ได้ ไม่ได้กูต้องเกิดวันนี้
เอา โอ้โหครับ <laughs>
วันนี้กูต้องเกิดให้ได้
คืออยู่แห้งเดี๋ยววะ <laughs> ป่งตรงเลยว่าอยู่ไหม โอ้เมื่อกี้มันยังไงบอกว่าตกบวกไม่เอา ไปไปไป โอ้ยดำแม่นบ่ได้เรื่องแล้ววะ บอกเขาไปตกบวกวะนี่แม่ บังไฟลานเราครับ ต่อไปเป็นคิวของฟูโซ่ครับ มาดูรถไถกันครับ มาแล้วครับ ปัดมาแล้วครับ ดินมันแข็งแล้วครับ ทีแรกมันลื่นอยู่ครับ ขึ้นสองคันสบายครับ แต่ว่ามันจะติดกระบะหน่อยครับ ดินอย่างนี้
โอ้ย เห็นมันเขาว่า นี่เห็นมันเขาว่า หมดแล้ว หมดเลย หมดเลย ออกทางแล้ว
เจ้าของที่นี่สบายเลยครับ ได้ทั้งสระได้ทั้งถมที่ครับ มันยิงนกนัดเดียวครับ ยิงปืนครั้งเดียวได้นกสองตัว ได้ทั้งสระครับ สระก็ลูกใหญ่เลยครับ เกือบเกือบไร่ครับสระครับ ดินเขาว่า 150 เที่ยวครับ อีกตักหนึ่งครับ นี่กระบะสูง 60 เซนเลยนะครับเนี่ย เต็มนะครับ ออกมาแล้วครับเสี่ยตุงเรา เอาแมคโครเรียกแล้วครับ เดี๋ยวไปหาแมคโครก่อนครับ